เมืองกุสินาราณป่าสาลวัน พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน มีองค์เดียวในโลก ที่ลบรอยโศกจากจิตใจ มีองค์เดียว ที่ยิ่งใหญ่ ยาวไกล นิรันดร แววเสียงพระพุทธองค์ ท่านทรงกระซิบสั่ง พระสุรเสียงก้องดัง อยู่ณ สายลม
ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวาอนุโมทนา
ไม่ลำบากเนี่ยนะจะเอาบารมีมาจากไหนใช่ไหมเรามาที่นี่ลำบากไหม ลำบาก <laughs>
กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน
ตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ผู้มีบุญ
ภะคะวะโต
ทุกคน
สาวก สังโฆยะทิทางจัน ริปุริสายุคานิอันทปุริสปุคลาเอ ภวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย สวัสดีครับ ผมกัลยาณมิตรวิชัยนินประกอบกุลครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นทริปครั้งแรก เพราะว่าเราตั้งใจ ในฐานะชาวพุทธเราก็อยากจะมาตามรอย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ไปปูชนียสถาน 4 แห่งนะครับ ก็ถามว่า แท้จริงตั้งใจ ตั้งแต่แรกแล้วว่าโอ้เราจะต้องมาตักตวงบุญ ในแดนเกิดของ พระพุทธองค์นะครับทริปนี้ก็เหมือนกันเราได้มาสัมผัสของจริงอะนะ เราเคยได้ยินคนก็พูดหรือในตำราอะไรแบบนี้เราก็มาสัมผัสของจริง แล้วเราก็เกิดความโอ้อลังการนะครับ ว่าได้ เฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ก็ทำให้ ชีวิตเราครอบครัวเราก็มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ ว่าเกิดมาชาติหนึ่งก่อนที่เราต้องจากโลกไปเนี่ยเราก็ สามารถไปบอกว่าเราได้มาตามรอยคือเกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาแล้ว แต่เราก็ มาให้เข้าถึงสถานที่อันแท้จริงครับ